นั่นนักฆ่าหมีนี่นะ นักฆ่าหมีเข้ามาทำอะไรที่กิลด์นักผจญภัยกัน หรือเขามาเพื่อจัดการใคร ขอโทษนะครับ ผมก็แค่หน้าใหม่ ผมได้ยินพวกคุณชัดเจนแจ่มเจ๋วเลยล่ะ เพราะว่าได้บัฟของชุด อ้อ ขอโทษนะฉันรู้สึกป่วยนิดหน่อย ยินดีต้อนรับสู่กิลด์นักผจญภัยสาขาเมืองออนเนน มิเลีย ชุดเท่ไปเลยนี่พี่ชาย นี่โต๊ะประชาสัมพันธ์นะ มีเรื่องอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ อ่าอ่าครับ เอาละคุณโครมเขาบอกว่าห้ามใช้ภาษาสุภาพสินะ ฉันอยากที่จะลงทะเบียนเป็นนักผจญภัยซะหน่อยนะคะ คุณต้องการลงทะเบียนเป็นนักผจญภัยงั้นเหรอคะ เอ๊ะหรือผมไม่สามารถเลยเหรออ๋อโทษค่ะ คุณมีชุดหรืออุปกรณ์ที่ดีฉันเลยเข้าใจผิดว่าคุณเป็นนักผจญภัยจากต่างประเทศนะคะ อ๋อไม่หรอกครับ ผมก็แค่หน้าใหม่ ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะ ไม่ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นนะ ขั้นแรกรบกวนกรอกใบสมัครกิลด์ก่อนนะคะ ต่อไปก็จะมีการสอบเพื่อทดสอบความสามารถอยู่ค่ะ มีเอกสารที่ยุ่งยากงั้นเหรอ โอ้ เหมือนญี่ปุ่นเลยนะ แต่นี่มันก็ต่างโลกนี่ เอ่อ ชื่อ อายุ เพศ โรคประจำตัว แล้วก็ ประวัติอาชญากรรมไม่มีหรอก เอาละเสร็จแล้ว เอ่อ ในช่องข้อเรียกร้องของคุณบอกว่าไม่ชอบความรุนแรง นั่นล้อเล่นกันหรือเปล่าคะ สวมชุดขนาดนั้น ไม่หรอก ฉันจริงจังนะ ฉันอยากที่จะหลีกเลี่ยงการต่อสู้ได้มากที่สุดน่ะ งั้นเหรอคะ งั้นฉันจะรับเอกสารไปก่อนค่ะ ต่อไปก็เป็นการสอบเพื่อทดสอบความสามารถ คุณพร้อมหรือยังคะ แล้วการสอบเป็นยังไงเหรอ คุณต้องต่อสู้กับผู้คุมสอบค่ะ แต่ผู้คุมสอบของวันนี้เป็นอดีตนักผจญภัยแรง เอ เขาเคยบอกไว้ว่าตัวเขาเก่งและแข็งแกร่งกว่าหมีเกราะ เพราะฉะนั้นการสอบวันนี้อาจจะยากสักหน่อยสำหรับคุณนะคะ บริเวณลานฝึกใต้ดิน ทำไมมีแต่นักผจญภัยอยู่ข้างหลังฉันนะ วันนี้ผู้คุมสอบเป็นคุณกิสล่ะ เขาเคยบอกว่าเขาแข็งแกร่งกว่าหมีเกราะด้วยนะ ฉันขอเดิมพันข้าง นักฆ่าหมีละกันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันไม่ใช่โชว์นะเฟ้ย คุณโอเคไหมคะคุณโค เอาเถอะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องชนะผู้คุมสอบอยู่แล้วค่ะตราบเท่าที่คุณมีพลังพอที่จะเป็นนักผจญภัย ก็ไม่มีปัญหาค่ะ แม้ว่าผลจะแพ้หรือชนะก็ตาม แต่ถ้าเป็นคุณโคล่ะก็ฉันรู้สึกเหมือนว่าคุณจะชนะแน่นอนเลยค่ะ เอาเถอะ ผมจะแสดงทุกอย่างที่ผมมีแล้วกัน จริงๆแล้วค้อนไม้ไซเปสอันนี้ น้ำหนักน่าจะเกินหนึ่งร้อยกิโลด้วยซ้ำนะ แต่ว่าฉันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักขนาดนั้นนะ ต้องขอบคุณจริงๆสำหรับ skill แข็งแกร่ง S บวก โอ้ เขาสามารถสวิงค้อนใหญ่ๆแบบนั้นได้ด้วยนะ ไม่ผิดหวังจริงๆ นักฆ่าหมี วันนี้ผู้คุมสอบอาจจะตายก็ได้นะ นายคือบุคคลที่เรียกว่านักฆ่าหมีในข่าวลือสินะ โอ้ นายก็ดูแข็งแกร่งใช้ได้นี่พ่อหนุ่ม แต่ว่าฉันจะแสดงให้เห็นเอง ว่ามีคนที่อยู่เหนือนายนะ แค่ดูจากภายนอกฉันก็รู้แล้วว่าเขามีประสบการณ์ และค่อนข้างเก่งด้วย ฉันประมาทไม่ได้แล้วสิ นั้นพวกคุณทั้งสองพร้อมนะคะ นั้นพวกคุณทั้งสองเตรียมพร้อมนะคะ เริ่มการสอบได้ค่ะ ตอนนี้จะเอายังไงก่อนดีนะ ถ้าพ่อหนุ่มนี่ก็แค่การสอบเข้ามาได้เลยไม่ต้องเกรงใจ เข้าใจแล้วครับ นั้นก็ผมขอเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะฮึบ สามารถหลบเลี่ยงการโจมตีขนาดใหญ่ได้ ด้วยการขยับเพียงเล็กน้อย สมจริงๆที่เป็นนักผจญภัยแรงเอ ถ้าฉันยังต่อสู้แบบนี้แล้วก็ฉันไม่สามารถชนะเขาได้แน่ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ว่ายังไงล่ะพ่อหนุ่มเข้ามาสิ ฮึบ พ่อหนุ่มการโจมตีของเธอนั้นกว้าง แต่ก็มีช่องว่างเต็มไปหมด แล้วก็ดูเหมือนจะควบคุมยากเลยสินะ ฮะ นั่นอะไรกัน พอพอแล้วค่ะ ผู้ชนะในศึกนี้คือคุณโคค่ะ โอ้ เขาชนะผู้คุมสอบจริงๆด้วย ไม่แย่เลยนะเนี่ย สมแล้วที่เป็นนักฆ่าหมีอ๋อมันเป็นความพ่ายแพ้ของผมเอง เป็นการต่อสู้ที่ดีนะ โคคุง ก็ขอบคุณมากครับ แล้วคุณเจ็บตรงไหนหรือเปล่าอ้าแน่นอนว่าไม่เจ็บตรงไหนเลย แต่ว่านั่นก็เป็นวิธีการใช้ item box ที่แปลกดีนะ โลกนี้มันช่างกว้างจริงๆ ขอบคุณที่สอนฉันหลายๆอย่างนะ นายผ่านการสอบ ฉันคาดหวังในอนาคตของนายนะ นี่คือบัตรกิลค่ะ ฉันไม่คิดเลยนะคะ ว่าคุณจะสามารถชนะผู้คุมสอบได้ภายในการโจมตีครั้งเดียว คุณนี่แข็งแกร่งจริงๆเลยนะคะ เออไม่อย่างนั้นหรอก เออต้องขอบคุณ skill ของผมแล้วนะ ฉันก็อยากจะพูดอยู่ว่าฉันก็แค่แมลงผู้ต่ำต้อย แต่ว่ามันคงเป็นการลบหลู่ผู้คุมสอบนะนะ นี่คือหนังสือกฎต่างๆของกิลค่ะ ถ้าคุณพอมีเวลาให้ฉันอธิบายส่วนที่สำคัญให้ดีไหมคะ ฉันคิดว่าคำอธิบายของฉันมันเข้าใจง่าย ฉันรับประกันเลยค่ะ แล้วฉันต้องกังวลอะไรไหมเนี่ย ขั้นแรก rank ของนักผจญภัยมีทั้งหมด เจ็ด ขั้นค่ะ คุณโคอยู่ rank F ในตอนนี้ ทางกิลจะพิจารณาผ่านผลงานและความสำเร็จของภารกิจค่ะ ในทางกลับกันก็มีการลด rank และการพิจารณาเชิญให้ออกอยู่ค่ะ แล้วก็มีการปฏิบัติที่ต้องห้าม และมีบทลงโทษที่รุนแรงอยู่นะคะ อย่าทำตามนะคะ รายงานเท็จต่อกิล หักหลังลูกค้า ปลอมแปลงบัตรกิล เอ่อ เข้าใจแล้วครับ ผมจะจำเอาไว้ ขั้นตอนการรับภารกิจก็สามารถไปดูใบภารกิจที่บอร์ด และนำบัตรกิลมาที่เคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง มันก็เหมือนกับเกมเลยสินะ อืม เมื่อคุณถึง rank B แล้ว คุณสามารถรับค่าชดเชย เมื่อคุณได้รับบาดเจ็บ และคุณจะได้เงินบำนาญอีกด้วยเมื่อคุณ retire ค่ะ ลองพยายามที่จะเป็น rank B หน่อยนะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ ถ้าหากฉันคิดถึงแต่อนาคตและไม่ยอมทำมือทำแล้วก็มันก็คงไปไม่ถึงไหน นั้นตอนนี้ก็ลองพยายามที่จะเพิ่ม rank ดูแล้วกันนะ คุณโคคะทำไมไม่ลองรับภารกิจอันนี้ดูล่ะคะ ฉันแนะนำเลยตอนนี้เหมาะสมแล้วค่ะ เป็น quest เก็บหญ้าโนสค่ะ เร็วเหมือนกันนะเนี่ย มาวันแรกก็ได้ทำงานเลยหญ้าโนสงั้นเหรอครับ ค่ะ มันสามารถพบได้ที่ป่าใกล้ๆนี้ มันสามารถพบได้ที่ป่าใกล้ๆนี้ค่ะ เพื่อมาทำยา ลูกค้าคือกิลปรุงยา เราจะได้รับ quest ก็ต่อเมื่อเขาต้องการสมุนไพรที่อยู่ในเขตอาศัยของพวก monster ค่ะ รางวัลก็คือ สี่ร้อย คอมซ่าต่อต้นหญ้าโนสค่ะ ตามใบ request นี้ก็ราวๆ สองหมื่น คอมซ่าใช่ไหมครับ ก็ไม่เลวเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้ยาเป็นที่ต้องการมากในตลาดค่ะ ค่าเสี่ยงก็เลยสูงตามไปด้วย และนี่ก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุด คุณโครโปรดฟังให้ดีนะคะ จริงๆแล้ว quest แรกของนักผจญภัยหน้าใหม่จะต้องจับคู่กับนักผจญภัย rank สูงๆค่ะ ถ้ายังไงให้ฉันเรียกนักผจญภัยมาช่วยคุณดีไหมคะ แน่นอนว่าไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ คุณจะเรียกใครบางคนเหรอครับ มันง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ ไว้ใจ skill การต่อรองของฉันได้เลยค่ะ ความสำเร็จของฉันคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน โอเคครับ ขอบคุณนะ ไว้เป็นหน้าที่ฉันได้เลยค่ะ เออ โล่งใจไปที ดูเหมือนว่าฉันจะสามารถเป็นนักผจญภัยได้ โดยไม่ต้องรออะไรนะ ต้องขอบคุณคุณโครมแล้วล่ะ ถ้าได้เจอเขาอีกครั้งนะนะ ไม่ใช่แค่ว่าเขานำฉันมาส่งที่กิล เขายังให้เงินฉันมา แปดหมื่น คอมซ่าอีก นี่เป็นของขวัญนะ <laughs> ในอนาคตฉันคงต้องซื้อของจากบริษัทสกาเลตบ้างแล้วล่ะ ขอโทษที่รอนะคะ เอ๊ะ ผมสีแดงเหมือนดวงตะวัน ดวงตาประกายสีแดง เหมือนกับอัญมณี แล้วก็เขาเหมือนมังกร ฮะ นี่คือนักผจญภัย rank A ของเผ่ามังกรค่ะ ไอริสนิวฟาฟเนอร์ค่ะ คุณคือคนที่เขาลือกันว่าเป็นนักฆ่าหมีสินะ ยินดีได้รู้จักนะ เรียกฉันว่าไอริสก็พอ เออผมชื่อโคครับ โคโคซากะ ขอบคุณที่เป็นธุระให้กับผมนะครับ ขอความกรุณาช่วยชี้แนะผมด้วยครับ ผมใช้คำพูดที่มันสุภาพเกินไปหน่อยหรือเปล่านะ เออ นายไม่ต้องกลัวหรอกนะ พวกเราเป็นนักผจญภัยเหมือนกัน พูดแบบปกติเถอะ เออเออเข้าใจแล้วครับ เออทราบแล้วครับ เออไม่สิ เข้าใจแล้ว คุณโคเป็นคนที่มีความสามารถสูงมาก แต่เขาก็โตบนภูเขา อาจจะลำบากหน่อยนะคะ สำหรับคุณไอริสที่จะต้องเข้าใจสามัญสำนึกของมนุษย์ ฉันคิดว่าคงเข้ากันได้ดีนะคะ ในสถานการณ์นี้ฉันก็เลยเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดสินะ โค ตอนนี้นายรู้แล้วใช่ไหมว่าตอนนี้เราต้องทำอะไร อ้อใช่ อย่างแรกเลยนะครับ เราจะต้องหาข้อมูลใช่ไหมล่ะ แน่นอน เมื่อก่อนนะ ฉันก็เล่นเกม และฉันก็ไปที่ bookmark เข้าเว็บโกงทันทีเลยล่ะ ผมก็ยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับหญ้าโนสด้วยสิ ไม่รู้แม้กระทั่งหน้าตาของมัน แล้วก็ที่ที่มันโต อ้อจริงสิ ผมจะต้องไปหาแผนที่แล้วก็ดูพวกภูมิศาสตร์ด้วยสินะ แล้วก็ monster แถวนั้น ถูกต้องแล้ว ถ้าหากนายเตรียมตัวมาดีแล้วก็ผลก็จะตามมาดีด้วย เป็นคำตอบที่ไม่ทำให้ฉันผิดหวังจริงๆนะ นักฆ่าหมี เออคุณประเมินค่าผมสูงเกินไปแล้วครับ เอาเถอะ ทุกอย่างที่นายต้องการรู้ก็เขียนลงในสมุดที่มิเลียให้นายมาด้วยนะ เอ่อ เข้าใจละ โอ้ ในส่วนแรกของสมุดนี้ก็เขียนเกี่ยวกับพวก guild service ต่างๆ ต่อไปก็เป็นพวกข้อมูลสินะ นี่มันรวมถึงสถานที่ที่วัตถุดิบนั้นอยู่นี่นะ นี่มันเหมือนหนังสือยุทธศาสตร์เลยนะเนี่ย หนังสือยุทธศาสตร์งั้นเหรอ มิเลียเธอทำด้วยตัวเองเลยนะ เริ่มแรกเลยนะ มิเลียประจำอยู่ที่กิลด์สาขาใหญ่ที่เมืองหลวง แต่ตอนนี้เธอถูกเรียกให้มาช่วยงานที่สาขาใหม่ ที่เมืองออนเนนน่ะ ตอนนี้บรรยากาศของกิลด์ก็เปลี่ยนไปเพราะผู้จัดการสาขาใหม่และก็มิเลียแหละนะ เหมือนเธอจะสนิทกับผู้บริหารสาขาใหญ่ด้วยนะ ไม่ต้องห่วง นายก็คือคนโปรดของมิเลีย คนโปรดเหรอ ผมเนี่ยนะ ยังไงก็ตามมิเลียเนี่ยสุดยอดเลยเลยฮะ มีอย่างอื่นไหมที่เราต้องการ เอ่อ ขอคิดก่อนนะครับ อ้อ เสบียง เราต้องการเสบียงครับ ตอนนี้เรายังไม่มีอะไรนอกจากเกราะแล้วก็อาวุธ นั้นเราลองไปที่ถนนนักผจญภัยกัน เชือก ไฟ ถูกใส่น้ำ แล้วก็หินฟลินต์ด้วย ผมจะใส่มันไว้ใน item box นะครับ โค ด้วย skill item box จะใส่พอเหรอ เอ่อ เรื่องความจุสินะ มันของผมมันไม่มีปัญหาหรอก ไม่จำกัดงั้นเหรอ เอ่อ ผมเข้าใจละ item box ของคนอื่นปกติแล้วมันจะมีความจุที่เล็กใช่ไหมล่ะ เหมือนที่คุณโคมได้บอกไว้เลยฮะ อ่าใช่ ปกติแล้วมันจัดอยู่ในพวก skill ขยะน่ะ เพราะว่ามันมีอุปกรณ์ที่สามารถเก็บได้มากกว่านะ ยกตัวอย่างเช่น ฉันเก็บหอกนี่ไว้ในกระเป๋าอันนี้เนี่ย ปกติแล้วนักผจญภัย rank สูงๆก็จะมีอุปกรณ์เวทคล้ายๆแบบนี้แหละนะ item box ของนายเนี่ยมันพิเศษกว่าคนอื่นนั่นแหละ จริงๆแล้วผมก็มีอย่างอื่นที่ขี้โกงกว่านี้อีกนะ ในเมื่อของเราก็ครบแล้ว นั้นเรามาเริ่ม quest กันเลย ป่าเชลโล อืม หญ้าโนสหญ้าโนส อยู่ไหนนะ โอ้ มันใช่อันนี้หรือเปล่าครับ อืม แต่ต้องระวังหน่อยนะ เพราะว่ารากมันค่อนข้างเยอะน่ะ ใบของมันจะฉีกได้หากนายดึงแล้วลื่นน่ะนะ เราต้องขุดงั้นสินะครับ ไม่สิ ฉันมีความคิดดีๆแล้ว เป็นอะไรไปเหรอ ฮะ นายทำอะไรน่ะ อ๋อหญ้าโนส อ้าว นายเก็บมันตอนไหนเนี่ย โค เมื่อกี้นายทำอะไรน่ะ เอ่อ มันเป็นวิธีใช้ item box นะครับ ผมแค่เก็บหญ้าโนสไว้ใน item box ของผม โดยที่ผมยังไม่ต้องขุดมันนะครับ มันก็ออกมาง่ายนะ นึกว่านายใช้ skill ที่พวกฉันยังไม่รู้จักเสียอีก ฉันก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่าจะมีวิธีใช้ skill แบบนี้ด้วย โอ้ แล้วอันนี้ใช่หรือเปล่าครับ อันนี้เหรอ มีจุดบนใบไม้ นั่นคือหญ้านาวาร่าน่ะ เราสามารถบอกชนิดของมันได้ผ่านจุดสีแดงบนใบของมันนะนะ น่าแปลกนะที่ quest แบบนี้ก็ยากเอาเรื่อง มันโตห่างกันพอสมควรเลยล่ะ มันเลยทำให้หายากหน่อย และเมื่อคิดว่าหามันเจอแล้วสุดท้ายก็เป็นหญ้านาวาร่าแทนซะงั้น quest ครั้งนี้คือเก็บหญ้าโนสห้าสิบต้น มันอาจจะใช้เวลาค่ำๆเลยแหละถึงจะเสร็จ ก็อดทนหน่อยแล้วกันนะ งั้นเหรอ งั้นขอใช้ skill นั้นละกัน ดวงตาพระเจ้า แห่งช่างศิลป์ โอ้ จากมุมนี้นี่เห็นชัดเลย ดวงตาแห่งช่างศิลป์สามารถบอกสถานที่ของ item โดยเฉพาะเจาะจงได้อะนะ อ้อ นี่ไง โอ้ นายรู้ได้ไงน่ะ อยู่ตรงนั้น ง่ายๆเลยนะ ถ้าหากผมเจออันนึงแล้วก็ ผมสามารถหามันได้ทั้งหมดเลย ผ่านไปสักชั่วโมง ผมก็สามารถเก็บหญ้าโน้ตได้ห้าสิบต้นตามที่ quest ต้องการ เอาล่ะ ตอนนี้ผมก็ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็กลับเข้าเมืองกันดีกว่านะครับ ไม่ใช่ว่ามันเร็วเกินไปหน่อยเหรอ เอ่อ ต้องขอบคุณ skill นั่นแหละครับ ฉันพนันได้เลยว่ามิเลียต้องตกใจแน่ quest ก็จบแล้ว นายยังมีคำถามที่อยากถามฉันอีกไหม เอ่อ คือ ผมสามารถถามเรื่องส่วนตัวได้ไหมครับ เอ่อ ชนเผ่ามังกรมันเป็นยังไงเหรอครับ เรื่องส่วนตัวงั้นเหรอ นั่นสินะ มังกรน่ะเป็นสัตว์ที่แข็งแกร่งที่สุดและใหญ่ที่สุดได้ปกครองโลกในสมัยอดีต เผ่ามังกรนั่นคือลูกหลานของมังกรนั่นแหละ ช่วงชีวิตของพวกเรานั้น ยืนยาวกว่ามนุษย์ และร่างกายพวกเรานั้นก็แข็งแกร่งกว่า เอ่อ ผมน่ะอิจฉาจริงๆเลยนะครับ โอ้ โทษที ครั้งแรกเลยนะที่ฉันได้ยินใครพูดแบบนั้นน่ะ ไม่ปกติเหรอครับ คนส่วนมากจะตีเส้นแล้วออกห่างจากเผ่ามังกรน่ะ เพราะว่าคนพวกนั้นเขากลัวฉัน มันก็เป็นเรื่องที่น่าหดหู่นะ ที่มนุษย์ปฏิบัติกับฉันเหมือนกับ monster งั้นเหรอครับ เอ่อ ขอโทษนะครับที่ผมถาม เอ่อ ช่างมันเถอะ ฉันไม่ได้ใส่ใจอะไร คำที่นายบอกว่าอิจฉาน่ะ มันทำให้ฉันมีความสุขนะ ณ กิลด์นักผจญภัย เอ่อ คุณทำ quest เก็บสมุนไพรโน้ตเสร็จแล้วงั้นเหรอ นี่เลยครับ เออ เออ ฉันต้องขอยืนยันจำนวนมันก่อนนะ ห้านาทีหลังจากนั้น ไม่มีข้อผิดพลาดใดๆ ทั้งหมดนั้นเป็นหญ้าโนส ยิ่งไปกว่านั้น พวกมันยังคงสดใหม่ และรากของมันก็ยังคงอยู่ในสภาพที่ดีมากๆอีกด้วย คุณทำได้ยังไงกันน่ะ มันไม่มีทางที่จะสามารถเก็บหญ้าโนสในสภาพที่ดีขนาดนั้นได้เลยนะ หลังจากนั้นผมก็ได้อธิบายวิธีการใช้ item box ในแบบของผม ดูเหมือนมิเลียจะได้รายงานต่อกิลด์สาขาใหญ่ด้วยแล้วนะ ตามที่ quest ได้กำหนดไว้ เราจะจ่ายให้คุณทั้งหมด สองหมื่น คอมซ่าเป็นค่าตอบแทนค่ะ จากวิธีเก็บของคุณ ทำให้วัตถุดิบอยู่ในสภาพดีๆ คุณจะได้รางวัลเพิ่มเติมด้วยนะคะ สมแล้วนะที่เป็นหน้าใหม่ไฟแรง อ่า มันก็เป็นแค่เรื่องบังเอิญนั่นแหละครับ แล้วก็เป็นเรื่องบังเอิญด้วยสินะที่ฉันอยู่ข้างๆนายเนี่ย เออขอบคุณมากไอริส ให้ผมเดานะ นี่ก็คงเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่สำหรับ quest แรกแหละ ตอนนี้ฉันก็อยู่หน้าโรงแรมที่คุณโครมแนะนำมา ตอนแรกผมก็กะว่าคงเป็นที่พักธรรมดา ไม่ว่าจะมองยังไงที่นี่มันก็คฤหาสน์ชัดๆ ไม่เหมาะกับเราที่เป็นนักผจญภัยเลย โอเค คงไม่เกิดอะไรขึ้นนะหากฉันใส่ชุดนี้ ดูเหมือนคุณโครมจะจองห้องที่ดีที่สุด ไว้เลยนะ นี่มันใหญ่กว่าห้องฉันที่อยู่ที่ญี่ปุ่นอีกนะเนี่ย เอออยากกินข้าว อยากกินมื้อเย็นแล้วสิ แต่ดูเหมือนร้านอาหารที่นี่จะโคตรแพงเลย อ้อนี่ไง หนังสือยุทธศาสตร์ โรงอาหารของเมืองออนเนนอยู่นี่สินะ โอเค ดูเหมือนมันจะแนะนำให้ฉันมาที่ร้านคิคุเมนเทอิ และเมนูแนะนำฉันก็ได้สั่งมาด้วยนะ ก็คือไก่ย่าง อ่าคุ้มค่าจริงๆสำหรับ เจ็ดพันห้าร้อย คอมซ่า ถ้าหากย้อนไปตอนที่ฉันอยู่ในบริษัทมืดแล้วก็การได้จิบไวน์กับเนื้อชั้นดีแล้วก็ โอ้ แค่คิดเหมือนฝันแล้ว ต่างโลกนี่มันสุดยอดจริงๆ ผมจะพยายามให้ดีครับสำหรับวันพรุ่งนี้ วันต่อมา ภูเขาเฟโตส วันนี้ผมก็ไปที่กิลด์เพื่อรับ quest แหละนะ quest ได้บอกว่าให้ผมจัดการหมาป่าเดียวดายห้าตัว ก็ตามชื่อแหละนะ มันเป็น monster rank E หมาป่าเดียวดายก็คือหมาป่าเดียวดายอยู่ตัวคนเดียวนั่นเอง เงินรางวัลขั้นต่ำคือ สองหมื่น คอมซ่าค่ะ ถ้าหากคุณสามารถนำขนของมันกลับมาได้ คุณจะได้รับ ห้าพัน คอมซ่าต่อตัวค่ะ อ๋อ มันเป็นงานที่ดีจริงๆนะ ตอนแรกผมก็คิดงั้นแหละนะ แต่ว่าตอนนี้ผมก็ได้หามันไปเป็นชั่วโมงแล้ว เอ้ย หมาป่าเดียวดายอยู่ไหนครับ ออกมาหน่อยเร็ว มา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  แต่ว่าผมก็ได้เจอวัตถุดิบสามอย่างแทน หญ้าโนตสมุนไพรที่ขึ้นในพื้นที่ที่มี monster เท่านั้น มีฤทธิ์ในการรักษาเมื่อผสมเข้ากับส่วนผสมเฉพาะ ลิเลียมจะขึ้นอยู่ในที่ราบสูง มีฤทธิ์ในการชำระล้างพิษ หากผสมเข้ากับสมุนไพรที่เฉพาะ เห็ดชื้น เห็ดที่มีความชื้นกักเก็บ และมีพลังเวท ดูเหมือนกับว่าผมจะสามารถใช้ skill สรรสร้างได้อะนะ เมื่อเอาหญ้าโนสมาผสมกับเห็ดชื้นก็จะได้ Healing Potion ถ้าหากเอาลิเลียมมาผสมกับเห็ดชื้นแล้วก็ ก็จะได้ยาต้านพิษ หรือยาถอนพิษนั่นเอง ทีนี้ผมก็สามารถทำ Healing Potion แล้วก็ยาถอนพิษได้แล้วล่ะ ของเหลวเพิ่งของเหลวที่เพิ่งสร้างต้องการสถานที่กักเก็บ คุณต้องการที่จะใส่ Healing Potion ในถุงน้ำหรือไม่ โอ้ ก็ดูเป็นความคิดที่ดีนะ ถ้าหากฉันใส่ลงในถุงน้ำ อ่ะ ใช่ yes Heal Potion potion ระดับสูงที่ให้ความรู้สึกสดชื่น และ heal บาดแผล เอฟเฟกต์เสริมเพิ่มการฟื้นตัว S เพิ่มความเร็วในการฟื้นฟู S ถ้าดูจากเอฟเฟกต์แล้วนี่มันเหมือนยาอายุวัฒนะเลยนะ เอาล่ะ ขอลองชิมหน่อยนะ อ๋อ รสชาติมันเหมือนมิ้นท์เลยล่ะ มันทำให้ผมนึกถึงเรื่องราวในอดีตตอนที่ผมทำงานอยู่ในบริษัทมืดเลยแล้วนะ ที่เพื่อนร่วมงาน นอนบนโต๊ะสีเขียว สีมิ้นท์น่ะ เออหัวฉัน ต่อไปก็ลองยาถอนพิษสินะ potion ถอนพิษหักล้างสถานะผิดปกติ มีรสชาติน้ำผลไม้ เอฟเฟกต์เสริม รสชาติ A บวก ล้างพิษ S บวก เพิ่มความเร็วในการล้างพิษ S บวก เออ สีของมันเหมือนกับน้ำยาบ้วนปาก แต่ว่าก็ขอเชื่อ skill ประเมินไว้ก่อนแล้วกันนะ โอ้ นี่มันรสชาติ น้ำองุ่นชั้นเลิศนี่นะ สุดยอดเลย ขอโทษนะที่สงสัยนายนะยาถอนพิษ นี่มัน หมาป่าเดียวดายนี่นะ